หลังจากที่เราเอากระเป๋าไปเก็บในโรงแรมเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ถึงเวลาตะลุยหาของกินกันค่ะ ผู้เชี่ยวชาญนะคะ บอกเราว่าย่านถนนสายอาหารที่ดังๆมากเนี่ย ใช้ชื่อว่าถนนผีค่ะทุกคน ใช่ค่ะ ได้ยินไม่ผิด ถนนผี หรือมีชื่อภาษาจีนนะคะ เรียกว่ากุยเจียค่ะ ทีเนี้ยเราก็จะเดินทางไปกุยเจียกันก่อนนะคะ ก็ใช้รถไฟสายเดิมค่ะ สายสีชมพูนะคะ เดินทางไป ตอนนี้เราก็ถึงย่านถนนผีแล้วนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นบรรยากาศนะคะ รอบๆ ซึ่งวันนี้นะคะ เดินจนเชือกรองเท้าเนี่ยหลุดกระจายค่ะ ถนนผีกรุงปักกิ่งนะคะ หรือว่ากุยเจีย เป็นย่านร้านอาหารนะคะ ประกอบไปด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ ร้าน แล้วก็พร้อมใจกันเปิดนะคะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็จะคึกคักตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ จุดเด่นก็คือความสวยงามของโคมแดงนะคะ ยามค่ำคืน เราจะเห็นนะคะว่าร้านเนี้ยคนต่อคิวเยอะมาก คือเดินมาแล้วงงว่าทำไมคนต้องเยอะขนาดนี้ เยอะมากๆจริงๆนะคะ แล้วก็เราก็มองดูแล้ว อ๋อ อาหารขึ้นชื่อของเขาก็น่าจะเป็นกุ้งค่ะ สำหรับชื่อของถนนนี้นะคะ ถ้าแปลเนี่ยกุย มันไม่ได้แปลว่าผีนะคะ แต่จะมีความหมายว่าภาชนะโบราณสำหรับใส่อาหารแบบหนึ่ง แต่ทำไมเราถึงเรียกว่าถนนผี เป็นถนนที่เชื่อมจากนะคะ ตงจือเหมิน ประตูเมืองโบราณด้านทิศตะวันออกของปักกิ่ง ซึ่งเล่าต่อกันมาว่าเป็นประตูสำหรับขนส่งคนตายนะคะ แล้วก็จะต้องผ่านถนนกุยเจีย จึงตั้งชื่อถนนว่ากุยเจีย ซึ่งมีความหมายว่าผีนะคะ ต่างจากคำที่ใช้ในปัจจุบันที่แปลว่าภาชนะชนิดหนึ่ง แต่ทั้งสองคำออกเสียงว่ากุยเหมือนกัน ซึ่งมันเป็นคำพ้องเสียงนะคะ นอกจากนี้นะคะ สมัยก่อน ถนนกุยเจียเนี่ย บรรดาพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็จะใช้โคมไฟสีแดงเป็นเครื่องให้แสงสว่างเหมือนในปัจจุบันเนี้ยนะคะ คล้ายกับแสงของวิญญาณ ก็เลยเรียกว่าตลาดผี มาถึงปัจจุบันนะคะ เปลี่ยนจากการค้าขายผักผลไม้เป็นย่านร้านอาหาร ทางรัฐบาลจึงเปลี่ยนชื่อถนนนะคะ ก็ยังออกเสียงว่ากุยเจียเหมือนเดิม เพียงแต่เปลี่ยนคำว่ากุยให้ไม่เป็นคำที่แปลว่าผี เพราะดูไม่เหมาะสมกับย่านร้านอาหารนั่นเองค่ะ ร้านนี้ก็คนต่อคิวเยอะมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญอารมณ์เหมือนก๋วยเตี๋ยวหลอดบ้านเราอะค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามถนนนะคะ ไปซอยที่มีชื่อเสียงที่สุดในกรุงปักกิ่ง นั่นก็คือซอยหนานหลัวกู่ หรือหนานหลัวกู่เซี่ยงนั่นเองค่ะ ซึ่งซอยนี้นะคะ เป็นหนึ่งในย่านที่เก่าแก่ที่สุดในกรุงปักกิ่ง ที่มีประวัติยาวนานกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ ปีนะคะ มีความกว้าง แปด เมตร และยาว เจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด เมตรค่ะ ซึ่งหูท่งนะคะ เป็นตรอกซอยโบราณที่มีเอกลักษณ์เฉพาะของกรุงปักกิ่ง หูท่งส่วนใหญ่ในปักกิ่งนะคะ สร้างในสมัยราชวงศ์หยวน หมิง และชิงนะคะ โดยสร้างอยู่นะคะ รายรอบบริเวณพระราชวังต้องห้าม แรกเริ่มนั้นการจัดที่พักอาศัยในหูท่งจะกำหนดมาตรฐานตามฐานะทางสังคม ยิ่งอยู่ใกล้พระราชวังต้องห้ามมากเท่าไหร่นะคะ ก็แสดงถึงฐานะทางสังคมที่สูงขึ้นตามลำดับ หูท่งที่อยู่ในแนวทิศตะวันออกจรดทิศตะวันตกของพระราชวังต้องห้าม จะเป็นที่พักอาศัยของขุนนางและชนชั้นสูง ส่วนหูท่งที่อยู่ในแนวทิศเหนือจรดทิศใต้นั้น จะเป็นที่พักอาศัยของสามัญชนค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าตรอกแห่งนี้นะคะ จะมีของกินเยอะมากมายเลยทีเดียว เราเดินมาเนี่ย เลือกร้านไม่ถูกเลยค่ะ อันนี้จะเป็นร้านเป็ดปักกิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นร้านชาค่ะ กัวฉา นานหลัวกูเซี่ยงนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวระดับ สาม เอ ตั้งอยู่ในเขตตงเฉิงนะคะ กรุงปักกิ่ง ไว้พรุ่งนี้นะคะ เราจะไปกำแพงเมืองจีนกันค่ะ ตอนเช้า สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย